ค่ะชีวิตที่เราฝากค่ะวันนี้
ค่ะ วันนี้ก็มาเป็น speaker ค่ะ พูดเรื่องของสุขภาพ ใช่ เพราะว่าอย่างเรื่องดีว่าราวีภาพยนตร์ที่แจ็คกี้เล่นไปเนี่ย ก็มีเรื่องของการเพิ่มน้ำหนักลดน้ำหนักมาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยได้มาแบบแชร์ในเรื่องของสุขภาพตรงนี้ ใช่
อย่างพี่แจ๊กกี้เองเมื่อกี้แชร์เกี่ยวกับยังไงบ้างเคล็ดลับว่าจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นยังไง
ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบมีมาตรฐานแล้วก็ยาวนานไปเรื่อยๆแหละ เพราะว่าทุกคนก็อยากจะสวยดูดี มีสุขภาพที่ดี ไม่ใช่แค่ตอนนี้ แต่ก็อยากจะให้มันเป็นแบบนี้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากจะให้ร่างกายของเรา maintain แบบนี้สม่ำเสมอค่ะ
จริงๆพี่แจ็คกี้ก็เป็นคนดูแลสุขภาพอยู่แล้ว
ค่ะ เป็นคนดูแลสุขภาพอยู่แล้วค่ะ ใช่
เรื่องอาหารการกินหรือออกกำลังกาย
ใช่ แจ็คกี้ก็จะมีตารางของตัวเองว่า อ่า อาทิตย์หนึ่งจะออกกำลังกายกี่วัน อ่า จะทานอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เคร่งถึงขั้นที่จะต้องมานั่งนับแคล แต่เราจะแบบ เอ่อ คำนวณในใจคร่าวๆ ใช่ สมมติว่าวันนี้รู้สึกว่า โอ๊ย วันนี้กินเยอะไป อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ค่อยมา balance เอา เน้น เน้นการ balance ชีวิตมากกว่า มันจะได้ มันจะได้ทำได้ยาวๆ ไม่เหนื่อยมากค่ะ
ฝาก
ฝากยังไงดีนะ
ฝากเคล็ดลับใดๆเอ
<laughs> ฝากด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพเออ
ออย่างนั้นแหละ
ฝากด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เอ่อ นึกถึงเรื่องสุขภาพเป็นหลักละกัน แล้วก็อยากให้ทุกคน maintain สุขภาพของตัวเองแบบนี้ไปยาวๆนะคะ ก็จริงๆเดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียมันก็มีให้เราได้ศึกษามากมาย ก็ลองศึกษากันได้ค่ะ
อ่ะช่วงนี้รับงานจุกๆเนาะ
ช่วงนี้กลับมารับงานแล้วใช่ค่ะ
ร้อนเงินร้อนเงิน ร้อนเงินเหมือนที่บอกหรือเปล่า
ไม่ ยัง ยังไม่ร้อนเงินมาก แต่ว่าคือเพิ่งปลูกผมเสร็จค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ เพิ่งปลูกผมเสร็จแล้วก็เพิ่งมารับงานได้อาทิตย์สองอาทิตย์ ใช่ เพราะว่าผมเริ่มโดนสเปรย์ได้ละ
เออ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะกระชากให้ดู
ใช่ แต่ยังกระชากตอนนี้ไม่ได้เพราะน้องยังเป็นตอเล็กอยู่
ยังใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็รอน้องเติบโต
ยังไงคะสาเหตุคือทำไมถึงได้ไปผูกผมแจ็คกี้ถึงขั้นนั้นเลย
คือก่อนหน้านี้ก็คือเหมือน เหมือนถ้าใครติดตามจะรู้เลยว่าแจ็คกี้ไปทำศัลยกรรมมา แล้วมันเหมือนหน้าผากมันก็จะดูตัดๆเป็นแผลหน่อย ใช่ แต่ว่าก็เห็นฤกษ์งามยามดีทุกอย่าง รวมถึงว่าเพื่อนก็ไปปลูกด้วยค่ะ ก็ไปเป็นแก๊งสเตอร์ ค่ะ ก็มีคุณไผ่พาทิตย์นะคะ คุณน้ำตาลพิจักขณาดิฉัน ก็เลยรวมตัวกันสามคนไปปลูกผมค่ะ น่ารักเป็น activity ช่วงปีใหม่
ปีใหม่ผมใหม่
ปีใหม่มีลูกผม ใช่ค่ะ
ตอนนี้มันเริ่มเข้าเข้าที่เข้าทาง
ก็ ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วค่ะ
โดน
แต่แค่ว่า เอ่อ เหมือนอยู่ในช่วงผลัดใบ เขาใช้คำว่าช่วงผลัดใบ ก็คือผมที่ปลูกไปก็อาจจะมีร่วง แล้วก็เหมือนมี เอ่อ ผมที่แบบเป็นเส้นอ่อนๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นมา มันก็จะทำให้ดูไม่เป็นคนใส่วิกมาก เหมือนเมื่อก่อน ใช่ค่ะ
ที่เห็นเราพูดเล่นอย่างนี้แต่ก่อนจริงๆมันเป็นปมในใจไหมเรียกว่าเป็นปมได้ไหมที่ผมเราแบบ
มันก็ คือมัน คือเราอะเห็นถึงปัญหาอยู่แล้ว แล้วก็เรา เหมือนเราก็พยายามแก้ไขว่า โอเค ทรงผมอะไรที่เราจะพอทำได้ อะไรที่เราควรหลีกเลี่ยง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็มีทรงในใจ ไม่ได้เป็นปมอะไร แต่ว่ามีทรงในใจที่อยากทำมาก ๆ แล้วอยากท อยากทำให้ได้สักทีอะ เออ แต่ว่ามันก็ทำไม่ได้สักที อะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่า เออ การปลูกลูกผมครั้งนี้หวังว่าจะได้ทำผมทรงนั้นแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำใช่ไหม
ยังไม่ได้ทำค่ะ ใช่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำ
พอจะบอกได้ไหมว่ามันเป็นทรงประมาณไหนที่เรา
ที่อยากทำอะเหรอ อยากทำทรงตั้งหม้อนางนพมาศ
อ๋ออยากตั้งหม้อ
อยากทำทรงตั้งหม้อนางนพมาศมาหลายปีแล้วคุณพี่ ไม่ได้ทำสักที เออ ก็แบบ
ทำไมเราถึงอยากทำทรงนางนพมาศอัน
เตรียมลงประกวดเลยแม่
เราก็อยากโชว์โครงหน้าสวยๆเนอะ
หรือยังไง
เราอยากโชว์โครงนั่งด้วยส่วนหนึ่ง เราอยากมีหม้ออะอยู่บนหัว นึกออกไหม คือแบบมันต้องใหญ่พอสมควร คือจุกเล็กไม่เอาไม่ผ่านนะ คืออยากได้จุกใหญ่ อยากได้ความแบบใหญ่โต อะไรอย่างเงี้ย แล้วอยากได้ความไรผมที่มันแบบ มันเริ่มดึงตั้งแต่หางคิ้วขึ้นไปอย่างเงี้ย มันเป็น
เออ
มันเป็นความใฝ่ฝันที่ไม่กล้าฝัน ใช่
แล้วแล้วตอนนี้เริ่มทำแล้วยัง
ยัง เพราะว่ามันเป็น เป็นตอเล็ก ๆ อยู่ เหมือน เหมือน เหมือน
จะหลุด
เหมือนชำข้าวอะพี่ มัน เขาเรียกชำข้าวเปล่า ปลูกข้าวอะ เหมือนปลูกข้าวอะ เออ ตอนนี้เหมือนน้องยังเป็นรากอ่อน
อ๋อไป
ใช่ค่ะ
คาดว่าเราจะได้เห็น
ระยะเวลาเออ
อีกสัก หก เดือน หนูว่าน่าจะเริ่มดึงได้แล้ว ใช
หกเดือนเดี๋ยวตั้งหม้อกับกระชากเลย
่ ใช่ ๆ <chuckles> ตั้งหม้อแล้วกระชากหม้อด้วยเหรอ
เออ
แรงมาก
แต่มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรใช่ไหมพี่พอทำมาแล้วอ่ะ
เอ่อ กี้เลือกทำช่วงธันวา มกรา ก็คือช่วงหยุดปีใหม่ ก็คือเหมือนเราคิดไปแล้วว่า ก็จะได้หยุดงานพอดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริง ๆ มันก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแหละ แต่แค่ว่าแจ็คกี้แบบพอเราเป็นนักแสดง อย่างเงี้ย ออกงานทีหนึ่งเราก็ต้องมีโดนสเปรย์ มีอะไรอย่างงี้ ใช่ ช่วง แต่ช่วงที่ผ่านมา ช่วง หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ ก็แอบรับงานนะ เออ เพราะว่าเงินมันเยอะอะเนาะ เออ เราก็แอบรับงาน แล้วก็ใช้วิธีการทำผมด้วยน้ำผึ้งค่ะ เลิศนะ อะไรใหม่
เฮ้ย
ๆ จริง เอาน้ำผึ้งมาทำผมนะคะทุกคน ดีเชียว <chuckles>
แล้วมันไม่เหนียวเหรอ
มัน มันก็เหนียว แต่มันก็เลยทำให้ผมเป็นทรงไง
อ๋อ
ใช่ ๆ ก็เป็นอะไรใหม่ ๆ ดีชีวิต ค่ะเปิด
อ่ะอย่างปีนี้อย่างปีนี้เป็นไงบ้างพี่คิวทองไหมคิวเริ่มทองหรือยัง
ก็เริ่มแบบว่ามีงานเข้ามาเรื่อย ๆ ใช่ค่ะ ปีนี้ก็ยังอยู่กับภาพยนตร์อยู่ เพราะว่า เอ่อ เรา เราฉายในประเทศไปเมื่อตอนปลายปี แล้วปีเนี้ยก็เหมือนเริ่มมี แพลน ในการที่จะไปฉายในประเทศต่าง ๆ ซึ่งเราก็เหมือนต้องเป็นตัวแทน
ตัวแทน
ตัวแทนค่ะ
เฉิดฉายเฉิดฉาย
จะไปเฉิดฉายที่ต่างประเทศ ใช่ ม ต เอ่อ ไม่รู้ว่าศักยภาพพร้อมไหม แต่ว่าก็อยากไปค่ะ
แล้วเริ่มแล้วเริ่มไปยังคะ
เริ่มเดินสาย
เริ่ม เดี๋ยวอีก อาทิตย์สอง อาทิตย์ก็ไปแล้ว ไม่ถึงอาทิตย์ด้วยมั้ง กุมภาเนี่ยค่ะ
ไปแถบ
แต่มกราไม่จบสักทีงงเหมือนกันเนาะ
อาทิตย์สุดท้ายแล้ว
อาทิตย์สุดท้ายแล้วเหรอ โอ๊ย ทำไมมันยาวจัง
มีแต่คนบอ
แถบไหน
โอ้
กว่าเหมือนเหมือนเดือนมกราปีสามสิบเท่า
มกราเหมือนครึ่งปีโอ้ย
เริ่มแถบไหนที่จะไปเดินสายต่างประเทศ
เออจะไปที่ไหน
ถ้าตอนนี้ที่ลงคิวไว้แล้วก็ ก็น่าจะเป็น เอ่อ เวียดนามกับอินโดนีเซียในเดือนเดียวกัน
อืม
ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวหลังจากนี้ก็มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ แต่จองโรงแรมแล้วแน่ๆอะค่ะ ก็คือเวียดนามกับอินโดนีเซีย
ก็คือเราต้องไปอยู่แล้วแหละ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าปีแต่ว่าเดือนหน้าจะได้ไม่เห็นแจ็คกี้ที่ไทย
ก็ยังเห็นอยู
เราจะเห็นอ่ยู่
ใช่เพราะว่าประเทศที่เราไปก็ใกล้ๆค่ะ บินแล้วก็กลับได้ ยังรับงานในไทยนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งไล่ดิฉันไปไหนค่ะ
เออจะ go inter เหรอ
โก โกแน่แต่กลับค่ะ โกค่ะแต่กลับด้วยเนาะ เออ
อาจอาจอาจจะไปให้แฟนที่นั่น
ก็ไม่แน่ ก็ไม่แน่ เพราะว่า
เพราะหมอดูทักแล้วปีนี้แต่ง
ใช่ ไม่ใช่ปีนี้ปีเจ็ดศู
เอาละ ปีเจ็ดศูนย์
นย์ ปีเจ็ดศูนย์แต่งแน่ค่ะ
ก็ปีนี้ไปเจอ
ปีนี้ไปเจอ
เรียนรู้ไงเรียนรู้ใจอ่ะเรียนรู้เรียน่รู้
ใช ก็ชาวเวียดนามและอินโดนีเซียฝากด้วย
Xin chào
ซินเจ้า <laughs> ใช
ไม่ข่อถามนิดนึงหลายคนเขาก็สงสัยเนอะตอนแรกที่เราไปปลูกผมพร้อมกันคิดว่าเตรียมพร้อมกับงานแต่ง
ว้ายแรงมากปลูกผมเตรียมพร้อมงานแต่งเหรอ
หรือเปล่า เออหรือเปล่านอตอไง
แล้วดิฉันปลูกทำไมคะ
เป็นเพื่อนเจ้าสาวไง
อ๋อ อ๋อ ไม่น่าจะเกี่ยว พี่ไผ่เขาถ่ายละคร นี่รู้ดีเหมือนชีวิตเหมือนเป็นผัวตัวเอง
ลุ้นไหมปีนี้เราลุ้นไหมลุ้นเราไหม
ลุ้นดิฉันลุ้นทุกวัน ให้เขาขอกันสักที
ไม่แล้วเราไปรู้ความลับอะไรกับเขามาหรือยัง
ไม่มีเลย
เพราะว่าเขาบอกว่าเราอันตรายสุด
แต่ไผ่ไม่สื่อสารกับดิฉันหรอกค่ะ เขาคุยแต่กับปลา
กับน้องกับน้องแจ็คกี้ไม่คุย
ไม่คุย ไม่คุย เดี๋ยวก็น่าจะเซอร์ไพรส์พร้อมกันนี่แหละ อืม เหมือนดิฉันเป็นเจ้าสาวท่านหนึ่ง ใช่
เราฟันธงเลยได้ไหม
ว่าปีนี้แน่อย่างเงี้ยหรอ
เออ
ไม่หนักใจเนาะ
ก็อยากนะ ถ้าใจเราเราก็อยากให้มันเป็นปีนี้
เออ กดดันกดดันบอกว่าตัดชุดรอ
สงสารพี่ไผ่ ก็ไม่ได้กดดันพี่ไผ่ แต่ก็อยากให้เป็นปีนี้
อ่าค่ะ
ใช่
เออ โอเคค่ะ
ใช่ เพราะว่าเราก็อยาก อยากไป อยากไป ขอบคุณค่ะ
ค่ะอาจจะได้เห็นเต้นด้วย